อยู่ที่ไหน สำเร็จได้ เอาชัย มา พระแม่คงคาแม่ประถมพิรม ไม้ ให้หญิงชายให้แฟนๆแสนสุข สม คิดสิ่งใด สมดังใจให้อุดม ให้เจ้าภาพสุขสม ร่ำรวย
ลูกปฐมขอพรในวันนี้ทั้งเจ้าภาพ FC ทุกคนหนาพรประเสริฐเลิศล้ำจากเทวา ให้ปวงข้ามีสุขตลอดกาลจากตำนานลีลาวดีที่ได้เห็น นับว่าเป็นผลงานแม่ให้กล่าวขานมโนราแม่ที่ชอบมาช้านาน ให้ลูกหลานสานต่อค่ะเทิดทูน เรื่องสุดท้ายที่แม่ได้ทำไว้ก่อนชีวาแม่มาลายจะดับสูญปีกมโนรามอบให้ลูกแต่สิ้นบุญเป็นต้นทุนสานต่อตลอดกาล